Sorry ass D J.
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีน้านาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับผมโดงยาโมโตนะวันนี้ผมพาน้านามาอยู่ที่บ่อเหมานะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมก็เป็นบ่อเหมานะ ทั้งหมดสามสิบห้าสาย ดูจะพาผมพามาดูหมายนะครับผม สภาพหมายก็ประมาณนี้นะครับ ปลา ดูปลานะ วิ่งมาหาเลยนะครับ แน่นจริงๆ แน่นจริงๆนะครับ รับ ทั้งหมดสามสิบห้าสายนะครับตอนนี้เพื่อนสมาชิกก็ทยอยกันมาแล้วนะ โอ้โหแน่นจริงนะคิดว่าน้ำเดือดแน่นอนนะครับผม น้ำเดือดแน่นอน ไม่รู้จะเดือดนานเท่าไหร่ มีร้อยหมดร้อยนะครับแบบนี้ ตอนนี้ถึงเวลาจับล็อกแล้วนะครับผม จัดโดยโปรโมเตอร์ใหญ่ยนกิจนะครับผมหรือว่านายใหญ่นาราทองนะ นี่ก็เป็นพอนพดลนะครับผมแล้วก็เป็น ดับรันนะครับมาตาอันนั้นก็เป็นไก่กำทรนะครับผม เดือดแน่นอนครับมีร้อยหมดร้อยนะครับผม เตรียมตัวไล่เงี้ยงได้เลยนะครับวันนี้นะ อ่านจากเกมแล้วน่าจะเป็นตัวเบ็ดไล่เงี้ยงนะครับผมแบบปลดไว้นะ คิดว่าน้ำเดือดแน่นอนโอเคไปจับล็อกกันก่อนนะครับผม เนี่ย ตอนนี้ก็ถึงเวลาจับล็อกที่นั่งแล้วนะครับผม
หนึ่งล็อกมา
อ๋อ
สามสิบสามสามสามพี่
โปรโมเตอร์ใหญ่หน้าลาทองนะครับผม เพื่อนสมาชิกนะ
ตั้งกลางบอลพอดี เจ๋งเออเจ๋งยังมาเจ้าข้ามไปก่อนหน่อยจ้าง จ้างมาแตงหนึ่งสองมาเลยหนึ่งคนหนึ่งครับ ออกแล้วนะครับ
เบอร์แปดนะครับผมล็อกเบอร์แปดออกไปแล้วนะ
เบอร์แปดออกแล้วเนอะชื่อเล่น
ก็เป็น
นี่นี่นี่
เป็นล็อกพิเศษนะเบอร์แปดนะครับผมก็เป็นตกเป็นบัตรฟรีนะใครจับได้เบอร์แปดก็เป็นวันเกิดของ
เบอร์แปดออกแล้วเนอะ
ของโปรโมเตอร์ใหญ่นาราทองนะครับผมก็ตกฟรีนะวันนี้นะอ๋อบายใจนะครับผมโชคดีแล้วนะครับผม
จงฟรีเลย โชคดีไป ดุกมายัง
ดุกยังไม่มาครับผมผ่านนะครับ
ดุกยังไม่มาลิน
ดุกมาตาหลงทางนะครับผมตอนนี้
ลินลินลิน ลินหนึ่ง
นพดลนะครับผม
ครับ
อ๋อ บ่อตกปลานพดลเบอร์ยี่สิบห้านะครับผม
เออนั่งนั่งนั่งควบเบอร์นะครับนั่งควบล็อกเนอะ อ่าลองเล่สามสองสาย
อ้าว
ไก่
กำทอน จับเลยสองอันนะเอามาเลยก็ได้
เอาทีละอันมาหนึ่งอัน เบอร์หก
เราส่งนะไก่กำทอนเป็นตัวแทนจับนะครับผม
สิบเก้า สิบเก้าให้อย่างเงี้ยเบอร์หกเบอร์หกเบอร์หกนี่นี่หัวบอเนี่ย ใครนั่งไหน
ได้หมดอะ ตอนนี้เราก็จับล็อกที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ได้เบอร์หก เบอร์สิบแปดแล้วก็เบอร์สิบเก้านะครับมีติดกันอยู่สองล็อกนะ ก็ไม่รู้ว่าใครจะนั่งนะผมจะไปนั่งตรงไหนก็เดี๋ยวมาตามดูกันอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆนะขนของก่อนของค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าเวลาก็ใกล้แล้วเดี๋ยวลงไปเจ็ดโมงครึ่งนะแล้วมาตามชมกัน ตัวเบ็ดที่ใช้วันนี้ก็แน่เป็นยาโมโต้ไรเงี้ยงนะครับผมเพราะว่าดูสถานการณ์แล้วต้องปลดไว คิดว่าน้ำเดือดแน่นอนมาตามชมนาทีน้ำเดือดกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมได้นั่งเลือกนั่งเบอร์หกนะส่วนนาต้ากับอ่านาไก่ก็อยู่ทางนู้นนะครับมันต้นไม้มันบังอยู่ นะอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงทางเข้าเลยเลยมุมมาล็อกหนึ่งเบอร์หกนะครับ เดี๋ยวมาดูนะดูดูการนั่งของนานากัน สามสิบห้าชีวิตนะครับวันนี้สามสิบห้าสายนะ นู่นนาต้าแล้วก็นาไก่ ส่วนข้างข้างขวามือผมจะเป็นนานักกอล์ฟนะครับผม เจ้าของบ่อตกปลานาวานะก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมนี่นะครับผม จะขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะเพื่อนๆที่สนใจอยู่โซนแม่แตงทางเหนือนะครับก็ แวะเวียนเข้าไปใช้บริการได้นะติดตามได้ทางเพจเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทำการรอลงเบ็ดพร้อมกันนะ ผสมเหยื่อแป๊บนึงครับ เริ่มลงเบ็ดแล้วนะครับ น้ำเดือดแล้วครับผม อืม ขอเป่าอ่ะ
เริ่มตั้งทับทิม เก้าโมงถึงสี่โมงนะครับ
ตอนนี้เราจ้างนั่นแหละหมดตัวละ
ไปกับตัวใหญ่นะ
น้ำเดือดนะครับผม นาทีนี้ห้ามปวดท้องฉี่เด็ดขาดนะครับ
เป็นยังไง
ปวดท้องฉี่นี่เรียบร้อย
ใหญ่น้อยมัน ถ้ากินมันใหญ่เนี่ยกินเหลือนัก ถ้าซื้อไปกินสามเดียว ซื้อของขายผมหาพอดี นี่ก็เป็นปลามาทำมันโอ้ลูกผมเดียวเนาะ เดี๋ยวนู้นเดี๋ยวมันมันป่ามันเดี๋ยวมันป่ามาทำมัน เขาบอกผมได้นะเดี๋ยวบอลนะเนี่ย ผมผม นะถ้าป้าบอะไรนี่ไหนหายไปนักสองผม
ปลดไวๆนะครับ
หายไปนัก
ปลาหลวงครับผม
ใหญ่มัน หมด ลงหลักแบบบอ ใหญ่ มันแข็ง จุกมันจับจุกมันจับอ่ะ อืม สองคนหางตัวคนคนนี่หนึ่งคนคนสอง แล้วสองโมง แกน่ะ นี่เดี๋ยวสี่สิบ สามแง่ หรือ เป็นกิโลผมว่าแล้ว นะ สามสี่โล นั่น จ้าง เป็นกิโล เมตร สามเมตรสี่เมตร โอ้มันคือ เวทน้ำเวทมันลงจมแล้วมันไป
เป็นไงมันบัตัน ครับ
มาแล้ว ไหน โอ้โห
ใช่ครับโอ้เดี๋ยวพี่มา
พวกมันตัวน้ำหมดเลยน้ำไม่พอ พอแบบเจ๊ยาป่าถ้าพี่มันเนี้ย ที่ที มันก็จมแค่นั้น จะพ่อก็ จมแล้วก็เอาปล่อยก็เอาม่วน เออให้ปล่อย ผมยุ่งเอา ผมเอาผมเข้าไปในสั่งเลย
เริ่มห่างครับผม
พอมันไอ้น่าเสียไป เอาลีมันลุกขึ้นขึ้นมานะ เอาลงบ่อ กระดุกกันนะกระดุกต้นเนี่ย กระดุกกันนักกัน โอ้มันลงมามันน้ำร้อนนะเนาะขึ้นมา การจะน้ำเนาะ เพราะว่า ก่อนมองไปใหม่ ว่าปลาดุกมาตายเขานกเนี่ยมากินไปนก ทำโง่ตายแน่ ไหน แต่พ่อมามีหกทำยังไง ต้องหนุนนัก ไอ้นั่นประมงมันง่าย ที่จะพึ่งกลางเลย เอาถึงที่พบอ่ะนัก นักเอาไป อ๋ออ๋อเลย อ่านเสียงกอ เมื่อก่อนเราจอมเวทปฏิเสธเลยนะมั่วนะก่อนเนาะเออ มั่วนะ ก่อนเราปฏิเสธ นี่ปีไปละ ก็เข้าภาษาไปเลย นี่มาบ่อน้ำเนี่ยเมื่อวานมาหาที่ป่ะ โอ้ยตัว น้ำเรา ถ่ายฝั่งจริงหรอ ที่สอบผมได้
เริ่มห่างเริ่มห่าง
แต่ไอ้ผมพูดถึงนุ่มนะอย่างเงี้ยผมได้ดีกว่า ดีฟ้าเหรอ
เริ่มห่างแล้วครับ
ผมเขาไม่ได้ผมคิดว่าผมไม่ก่อนนะ
มีร้อยหมดร้อยครับผม
แล้วก็มาเราบอก บอกพี่เลย เนี่ยเขาบ้านเขามา เขาเราปิดเนาะ เนี่ยก็ มันเป็นหลังตลาดเขาเนาะคนเนาะ นะ ให้มัน ผมว่ามันคืนไปบางแง่ โอ้ว่าท่านอะไร
ทำทำไม ไอ้เนี่ยแม่นั่งแข่งไอ้แบบเป็นหอยนี่หมดอ่ะ ไม่นั่งหลังมันคือไม่นั่งหน้าบุ อืม ยอดแกงปลาปลามึง
ปล่อยเครื่องผมก็หาปลาหามันก็หนีนะการน้ำมันก็ทิ้ง จาก รถบอลออก
เออ มาเลยมาเลย เออ โอ้ยมีตัวใหญ่มีหมอมึงดูดูบ้านมา มี เอา ครับพี่มา ขายได้ตัวโลพี่นันครับซื้อตัวปันเนอร์
โอ้เหนื่อยครับ มันก็ยังกินอยู่นะตอนนี้ก็ตัวเบ็ดที่ใช้เป็นไรเงี้ยงนะยาโมโต้ไรเงี้ยงเราเลี้ยงปลดไวนะครับผม
จะได้ที่การยาวๆ
ไรเงี้ยงมันไม่เกี่ยวสวิงไม่เกี่ยวกระชังมันมันปลดง่ายมาตามต่อครับ
นักเหมือนเหมือนบอยแซมน่ะตื้นเหมือนกันน่ะน้ำตื้น เอาถึงเขาน่ะแซมมากินเฮ้ย
ปลาเรื่องนี้ว่า อ๋อ มันตัวใหญ่มันกินละเอียดเนาะกินแบบนี้
ผมเลยอ่ะ น้ำเปล่าน้ำเปล่าขายสั่งเยอะควันอ่ะ ไหนวะ
อม อม ลื่น
เก่งแท้เลย อยู่ที่งานแต่ละ มันล่ำฟ้าป่า ลวกเลย ต้องไหนมือเนี่ย มือของตัวคุณดังเลยนะ มือมือตัวคุณดังเดียวแล้วเขาเนี่ย ตัวตัวเนาะอายุควักคุณอย่างเดียวนะตีนแล้วก็
มาเจอแบบนี้มีร้อยหมดร้อยนะครับผมเนี่ยหมดแน่นอนกินจนหมดแน่นอนนะครับผม นะ ตกจนท้อเลยนะครับมาเจอแบบนี้ เออเหนื่อยเลยครับผมพักก่อน พักยกสองแล้วครับ อ๋อ เอ่อฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมทุ่นดุกมาตานะทุ่นชิงเหลียวดุกมาตานะทุ่นลอยทุ่นลังทุ่นอ่าบาลานซ์ไม้ตายหางตันหางกลวงนะเนี่ย
ได้หมดเลยครับ
เนี่ยติดต่อเข้ามาเลยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับผมทุ่นดุกมาตานะ สวยๆสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับผมร้านค้ามีราคาส่งนะครับ
สั่งทำได้เลยครับ
ฝากด้วยครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม น้าข้างๆกันครับนาตูนนะนาตูนอ๋อ โอ้โห โอ้โหไม่น้อยเลยนะเพื่อนๆนะโอ้โห มีร้อยหมดร้อยครับผม ก็ได้กันทุกท่านก็จบลงไปนะครับสำหรับบ่อเหมาในวันนี้นะที่อำเภอแม่แตงนะ บ่อเป็นบ่อเหมาของ น่าจะเป็นของที่เขาเลี้ยงปลาไว้นะครับผมก็จะเป็นการเอาที่คืนนะก็เลยเปิดให้ตกเอาปลาออกก่อน ส่วนวันนี้ที่ผมใช้ก็เป็นตัวเบ็ดยาโมโต้อะไรเงี้ยนะนี่ตัวนี้ใช้เบอร์หนึ่งเท่านั้นนะครับผม อาศัยความเร็วนะตอนเช้าปลดปลดเร็วนะครับผมมันไร้เงี้ยงนะ ต้องทำความเร็วหน่อย ไม่ต้องห่วงเรื่องการเกี่ยวกระชังเกี่ยวสวิงนะครับผม ขึ้นมาปุ๊บปลดขึ้นมาปุ๊บปลดก็ทำให้เราสามารถทำเวลาได้นะครับผมไม่ต้องเสียเวลามันเกี่ยวแน่นๆลึกๆเนี่ย ขยับนิดเดียวหลุดเลยแต่ถ้าติดเนี่ยติดลึกแน่นอนเพราะว่าตัวเบ็ดค่อนข้างจะคมนะครับบางผิวและเป็นงานกินร้อยด้วย จบลงไปอย่างรวดเร็วนะครับผมประมาณสามชั่วโมงได้ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวเบ็ดยาโมโต้ไร้เงี่ยงตัวนี้นะ กินได้เกี่ยวได้นะครับผมกินเกี่ยวรั้ง สำหรับ ผมดงยาโมโต้นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้เดี๋ยวมารอชมปลารวมกันนะครับผม ก็เป็นไปตามคาดนะครับเพื่อนๆ <coughs> อย่างที่เราเห็นกันนะมีร้อยหมดร้อยนะผมมันเดือดนะมันเดือดเดือดแป๊บเดียว ในระยะเวลาประมาณสองชั่วโมงครับ เรียบร้อยดี มีร้อยหมดร้อยนะครับคลิปนี้นะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ ภูทรฟิชชิ่งเรามันภูทรจะไปสู้พระนครได้ไงเดี๋ยวเราไปดูผลงานปลารวมกันครับ โอ้ มาดูผลงานนะดุกมาตานะ อ๋อ
ไอ้
มีร้อยหมดร้อยนะครับผม
โอ้กระชังมันแหลวไหม
ทางแล้วเลย
อืมไม่พังดังแน่ครับงานนี้ สุดยอดทุ่นดุกมาตานะฝากไว้ด้วยนะครับผม
ร้อยคนตัว
โอ้ตะเพียนเบอร์นะตัวเล่นะ ตะเพียน คนเริ่มเริ่มห่างแล้วกินแล้วกัน แม่นเขาอยู่อันออกเลย อ๋อดูผลงานนะแต่ละท่านนะครับผม เออ
เฮ้ย เอาไว้ล่ะ
<laughs> ขอคนแรงดีมาช่วยนะดุกหน่อยนะครับผม อือหือ นี่ของพี่เบิร์ดนะครับผมนี่ของพี่เบิร์ดนะอ๋อ ต้องวางนะครับผมต้องวางก่อนนะ
แบกผมแพ้เว้ย
นี่โปรโมเตอร์ใหญ่นะครับผมโปรโมเตอร์ใหญ่นะ เนี่ยผู้จัดผู้จัดการตกในวันนี้นะครับ สุดยอดครับ
เดี๋ยวลองดุกไหม
นี่ครับแน่นอนเดียวครับ
นี่นี่น้อยเดียว
ว่าไงเสียหลักยังหักหลบ เรียบร้อยดี นะมาเร็วเค็มเร็วมีร้อยหมดร้อยครับผม โอ้เรามาดูผลงานนะดนกันนะผอนพดลนะบ่อตกปลานพดลนะอ๋ออย่างขี้ข้างหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวซื้อ เออ โอ้ตายละ กอดเคสกันหลังกองเลยอ่ะ
ใกล้ไหนช่างใกล้ไหน
เดี๋ยวภาพนิ่งเลยครับผมเยอะก็ต้อง ช่วยตัวเองนะครับผม <laughs> เนี่ย เสื้อเสื้อซับทวีนะสวยๆนะนะเจ๋งนะบ่อตกปลาเจ๋งฟิชชิ่งครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
เรามารอดูผลงานป้อใจเสียหลักนะ งานปลารวมนะ ป้อใจเสียหลัก โอ้โห <laughs> เก่งแก่เก่งแก่นะครับเนาะ เออว้า ได้แล้ว มีร้อยหมดร้อยจริงๆครับผม เนี่ยอย่าตกปลาจ่าโทโอเค ส่งเข้าประกวด สวยงามเดี๋ยวชมภาพนิ่งนะภาพนิ่งหน่อย มาดูผลงานประโลมผมกันนะ พอรอดตัวไปครับผม <laughs> ลอกมุมนะ ดีไม่ตอกจอนะ ถือว่ายังพอได้มันมือนะครับผม มีร้อยหมดร้อยน้ำเดือดมาไว มาเร็วเค็มเร็วเรียบร้อยดีครับผม เฮ้ยสำหรับ สำหรับทริปอ่า บ่อเหมาในวันนี้ก็จบลงแบบสั้นๆในระยะเวลารวดเร็วนะครับผม มาเร็วเค็มเร็วมีร้อยหมดร้อยนะครับทริปนี้ตั้งชื่อว่ามีร้อยหมดร้อยแล้วกันก็น้ำเดือดหนักมากนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาทีได้นะครับผม เหนื่อยนะครับเหนื่อยก็ได้กันทุกท่านบางท่านก็ได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคด้วยแล้วก็ อยู่กับล็อกกับ การนั่งด้วยครับที่นั่งด้วย สมก็พอได้ครับรอดตัวไปนะวันนี้นะ ได้กับตัวเบ็ดอ่าใช้เป็นไรเงี้ยงนะครับผมก็คิดคิดเห็นสภาพปลาตอนเช้าแล้วว่าน่าจะเดือดแน่นอนก็เน้นปลดไวนะครับ
ลืมประสังครับ
ไรเงี้ยงนะ
เสียเซลเลยครับ
ก็ได้ทุกท่านนะครับผมเดินทางมากับอ่าน้าไก่กำธรแล้วก็น้าต้า ลาบลองกอยนะครับผม ก็จะเดินทางกลับกันแล้วครับผมในเวลารวดเร็วนะเป็นทริปที่มาตกปลาแล้วก็กลับบ้านไวอีกทริปหนึ่ง สำหรับอ่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ภูธรฟิชชิ่งจะไปตกที่ไหนต่อก็ เดี๋ยวตามชมกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผม เรามันภูธรจะไปสู้พระนครได้ไงขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ